สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับในช่องแพรวาประภาพิแสนสุขสันติ Channel ก็อยู่กับในช่วง ฟิตตามวา นะคะ ก็ที่ว่าใส่แขนยาวเป็นเสื้อกันหนาวเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าปกปิดไม่ให้ใครมาเห็นว่าวาโปรเนาะ ก็คือใส่แค่เสื้อในกับกางเกงขายาวที่ว่าใส่ แบบนี้นะคะ เป็นการออกกำลังกายเป็นแบบฟิตตามวาแล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้แพรวาจะมาออกกำลังกายให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าวันนี้แพรวาพร้อมออกกำลังกายจากที่ติดตามเมื่อวานนะคะ เมื่อวานคือวาแบบ ออกกำลังกายโดยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะวาก็เลยแบบขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube เนาะเดี๋ยววันนี้วาขอเป็นฟิตตามวาอย่างที่แท้จริงใน EP 1ฟิตตามวาวันนี้วาก็จะ ออกกำลังกายตามในสไตล์แบบ moment ของแพรวาเลยเนาะเดี๋ยวมาเจอกันกับ ช่วงต่อไปเลยจ้า เป็นช่วงการออกกำลังกายแบบ exclusive มาก exclusive ก็ท่าแรกของวานะจ๊ะ ก็คือเป็นการ วิ่งหนีค่ะ ก่อนเนาะแต่ก่อนที่วาจะวิ่งนะคะวาขอถอดเสื้อก่อน อ่ะอันนี้คือ เสื้อออกกำลังกายของวาเอง มาวิ่งกัน วิ่งห้ามหยุด อย่างเงี้ย กี่รอบก็ได้แล้วแต่คนนะจ๊ะแต่ของวาเนี่ยคือ เอาสัก10 รอบหรือ20 รอบก็ได้นะแต่ว่าขอเป็น40 รอบไปเลยอ่ะ1 2 3 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40ครบแล้วนะคะ40หรือดูตามเข็มนาฬิกาก็ได้เนาะ ด้วยในการแบบว่า วอถ่ายคลิปนะคะ ต่อมานะคะ ก็ แพรวาอยู่กับตรงนี้เนาะใช่ไหมคะ ก็ต่อมานะคะเป็นการจับเอว หรืออย่างนี้ก็ได้ค่ะ คือแบบว่าอย่างนี้ มาตรงนี้1อย่างนี้อย่างนี้2โอเคมา one two three go ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มันไม่ค่อยชัดใช่ปะ หรือว่าไฟมัน ไม่พอหรือเปล่าเดี๋ยวปั๊บ อ่ะ พอใจยัง 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ครบแล้วนะคะ 30 ตามเป้าหมายของวา แล้วท่าต่อมาเป็นท่าที่ 3 นะคะ เป็นท่าแบบทุกคนต้อง advance มากๆนะคะ advance มากๆ มาดูท่านี้เลย อย่างนี้นะคะ ยืนตรง จับเอว ถ่างขานิดนึง อันนี้ตืด หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ โอเค เอา one เอา two เอา one two three go ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แค่นี้ก่อนนอนแล้วก็ท่าต่อไปคือท่านอนนะคะ